วันนี้มาทำขนมชั้นใบเตยทานกันค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายมากเลยค่ะ วัตถุดิบก็น้อยค่ะ เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเรามาตั้งเตาค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดรอไว้เลยค่ะ ใส่ใบเตยลงไป 2-3 ใบเพื่อความหอมค่ะ จากนั้นปั่นใบเตยค่ะ ใช้ใบเตย 10 ใบใช้น้ำเปล่าสะอาด 110 ml ค่ะ แล้วกรองกากออกเอาแต่น้ำนะคะ เทแป้งกับน้ำตาลลงไปผสมกันก่อนค่ะ แล้วค่อยๆหยอดน้ำกะทิลงไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะละลายนะคะ จากนั้นแบ่งเป็น2ส่วนค่ะ เพราะเราจะทำเป็น2สีค่ะ ทำใบเตยกับกะทิค่ะ สีขาวเติมน้ำเปล่าลงไป 110 ml เท่ากับใบเตยเลยค่ะ สูตรนี้เราจะใช้กะทิ 300 ml น้ำตาลทรายขาว 250 กรัม แป้งมัน 160 กรัม แป้งข้าวจ้าว 80 กรัม เกลือป่น 1 ช้อนชา และนำไปกรอง 1 ครั้งค่ะ ก่อนตักแป้งนึ่งต้องคนทุกครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งนอนก้นค่ะ หยอดแต่ละชั้นเราจะใช้เวลานึ่ง 5 นาทีค่ะ ทุกครั้งที่เปิดฝารีบเปิดนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำหยดลงไปบนขนมค่ะ ทุกครั้งที่จะปิดต้องเช็ดฝาก่อนทุกครั้งนะคะ เราจะใช้ไฟกลางนึ่งไปจนกว่าขนมจะสุกเลยค่ะพอหยอดขนมถึงหน้าสุดท้ายแล้ว เพื่อนๆต้องทิ้งไว้ 20 นาทีเลยนะคะ หรือเพื่อนๆต้องดูค่ะว่าขนมสุกหรือยัง แล้วค่อยยกออกมาพักไว้ค่ะ พักจนกว่าขนมจะเย็นแล้วค่อยแกะออกจากพิมพ์ค่ะ จากนั้นเพื่อนๆลองชิมดูนะคะว่าชอบรสชาติไหม ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบน้ำตาลทราย หน้าที่เป็นสีๆของใบเตยหรืออัญชัน เพื่อนๆใช้น้ำตาลมะพร้าวแทนได้นะคะ ขนมชั้นสูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำชิมดูนะคะ หรือเพื่อนๆจะทำขายก็ได้ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ